สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคลื่นหรือว่าเวฟกันนะคะกับครูเบียร์นะคะ หัวข้อแรกนะคะธรรมชาติของคลื่นนะคะมาดูว่าการเกิดคลื่นเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ คลื่นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการรบกวนแหล่งกำเนิดหรือว่าตัวกลางนะคะ การสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้มีการแผ่หรือว่าถ่ายโอนพลังงานจากการสั่นสะเทือนเนี่ยไปที่จุดอื่นๆโดยที่ตัวกลางนั้นไม่มีการเคลื่อนที่ไปพร้อมกับพลังงานแสดงว่าสิ่งที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคลื่นก็คือพลังงานแต่ว่าตัวกลางเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคลื่นด้วยนะคะ เช่นนะคะใบไม้บนผิวน้ำนะคะเมื่อคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านก็จะสั่นขึ้นลงอยู่กับที่ เนี่ยนี่ใบไม้ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่าน มันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นและลงอยู่กับที่นะคะโดยที่ใบไม้เนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับคลื่นด้วยใบไม้ก็จะอยู่นิ่งอยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะ หัวข้อที่สองนะคะชนิดของคลื่นคลื่นที่พบในธรรมชาติมีด้วยกันหลายลักษณะในหลายตัวกลางนะคะเราสามารถแบ่งแยกชนิดของคลื่นเนี่ยได้ดังนี้ หนึ่งก็คือแบ่งชนิดของคลื่นตามการอาศัยตัวกลาง สอง แบ่งชนิดของคลื่นตามลักษณะการสั่นของอนุภาคตัวกลางและสามแบ่งชนิดของคลื่น ตาม เวลาที่รบกวนตัวกลางนั่นเองนะคะ หนึ่ง การแบ่งชนิดของคลื่นตามการอาศัยตัวกลางนะคะสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดด้วยกันหนึ่งก็คือคลื่นกลและก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะมาดูที่คลื่นกลก่อน คลื่นกลเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะโดยที่ตัวกลางเนี่ย จะเกิดการสั่นและทำให้เกิดการส่งผ่านพลังงานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะอย่างเช่นคลื่นเสียงคลื่นน้ำคลื่นในเส้นเชือก สองคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็เป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะอย่างเช่นคลื่นเสียงและคลื่นวิทยุค่ะ สองนะคะเป็นการแบ่งชนิดของคลื่นตามลักษณะการสั่นของอนุภาคตัวกลางนะคะ ก็สามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดด้วยกัน อันแรกก็คือคลื่นตามขวาง เป็นคลื่นที่อนุภาคตัวกลางเนี่ยสั่นในแนวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น อย่างเช่นคลื่นบนเส้นเชือกคลื่นผิวน้ำคลื่นมหาสมุทรคลื่นสึนามินะคะดูแลเป็นคลื่นตามขวางทั้งนั้นทั้งหมดเลยนะคะ มาดูจากภาพนะคะอันนี้เป็นการสะบัดเชือกนะคะ โดยที่ ตำแหน่งนี้คือแทนอนุภาคทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลาง จะเห็นได้ว่าอนุภาคตัวกลางเนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นและลงอยู่กับที่นะคะ และก็คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา เมื่อมาเปรียบเทียบกันทิศทางของอนุภาคตัวกลาง และก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเนี่ยมันจะมีทิศทางที่ตั้งฉากกันนั่นเองนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นคลื่นตามขวาง ค่ะ อันนี้คลื่นตามยาวนะคะ คลื่นตามยาวก็คือคลื่นที่อนุภาคตัวกลางเนี่ยสั่นในแนวเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ อย่างเช่นคลื่นที่เกิดจากการอัดของปลายลวดสปริง คลื่นเสียงนั่นเองอ่ะตัวอย่างที่ภาพด้านล่างนะคะ เป็นการ เป็นคลื่นในการอัดขดลวดสปริงนะคะ จะเห็นได้ว่าสปริงเนี่ยจะมีทั้งส่วนอัดและก็ส่วนที่ขยายกัน ซึ่งอนุภาคของคลื่นเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายและก็ทางขวา และทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นคือเคลื่อนที่ไปทางขวาถูกไหมคะ เราอัดไปด้านหน้า ดังนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นและก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลางเนี่ยจะเคลื่อนที่ในแนวเดียวกัน แต่จะบอกว่ามันเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าอนุภาคตัวกลางเนี่ยเคลื่อนที่กลับไปกลับมาก็คือไปทางซ้ายและก็ขวาด้วยนะคะ ต้องใช้คำว่าเคลื่อนที่ในแนวเดียวกันนั่นเอง สาม เป็นการแบ่งคลื่นตามช่วงเวลาที่รบกวนตัวกลางนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดด้วยกัน ก็คือคลื่นดลและก็คลื่นต่อเนื่อง คลื่นดลนะคะ เป็นคลื่นที่เกิดจากการ สั่นหรือว่ารบกวนตัวกลางนะคะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ทำให้เกิดคลื่นเพียงหนึ่งหรือว่าสองคลื่นที่แผ่ออกไป อย่างเช่น การจุ่ม ที่ผิวน้ำเพียงแค่หนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้งนะคะ ต่อไปคลื่นต่อเนื่อง เป็นคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดสั่นหรือว่ารบกวนตัวกลางอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดคลื่นแผ่ออกไปเป็นกระบวนอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างเช่น การเกิดคลื่นผิวน้ำเนื่องจากการที่แหล่งกำเนิดเนี่ยติดกับมอเตอร์ หรือว่าสะบัดปลายเชือกอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังรูปด้านล่าง ถ้าเราสะบัดแค่หนึ่งครั้งเขาจะเรียกว่าเป็นคลื่นดล แต่ถ้าสะบัดอย่างต่อเนื่องหลายๆครั้งนะคะ ตรงนี้ก็คือเรียกว่าคลื่นต่อเนื่องค่ะ ต่อไปส่วนประกอบของคลื่นนะคะ เรามาดูว่าส่วนประกอบของคลื่นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่ะ โดยที่แกน x นะคะ แทนเกี่ยวกับค่าของตำแหน่ง แกน y แทนการกระจัดของคลื่นนั่นเองนะคะ ตัวแรกสันคลื่นอ่ะสันคลื่นอยู่ไหน ตรงนี้นะคะ สันคลื่นก็คือตำแหน่งสูงสุดของคลื่น หรือว่าเป็นตำแหน่งที่มีการกระจัดสูงสุด ในทางบวกอ่ะในทางบวก ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือท้องคลื่น ท้องคลื่นเป็นตำแหน่งต่ำสุดของคลื่น หรือว่าตำแหน่งที่มีการกระจัดสูงสุดในทางลบนั่นเองนะคะ ต่อไป amplitude ตัวนี้คือ amplitude นะคะ แอมพลิจูดเป็นระยะการกระจัดที่มากที่สุดนะคะ โดยมีทั้ง มีทั้งทางบวกและก็ลบนะคะ โดยที่เราจะวัดตั้งแต่ระดับปกติ นี่คือระดับปกติที่ยังไม่เกิดคลื่น ไปจนถึงสันคลื่น หรือวัดจากระดับน้ำปกติจนถึง ท้องคลื่นนะคะ ระยะการกระจัดสูงสุดบนลูกคลื่นตรงนี้เขาเรียกว่าแอมพลิจูด สัญลักษณ์จะใช้เป็นตัว A นั่นเอง ต่อไป สี่ ความยาวคลื่นอ่ะความยาวคลื่นจะแทนด้วยสัญลักษณ์คือแลมดา แลมดาตัวนี้คือความ ยาวคลื่นนะคะ ความยาวคลื่น ความยาวคลื่นตรงนี้เราสามารถวัดได้จากสันคลื่น สันคลื่นถึงสันคลื่นถัดไป หรือว่าท้องคลื่นถึงท้องคลื่นถัดไปนั่นเอง ดูว่าเป็นความยาวของคลื่นหนึ่งลูกนะคะ หรือเราวัดจากบริเวณที่มีเฟสตรงกันนะคะ จากตำแหน่งนี้ ก็รวมกันแล้วได้คลื่นหนึ่งลูกก็เท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นนั่นเองนะคะ ความยาวคลื่นจะมีหน่วยเป็นเมตร ค่ะ สไลด์นี้นะคะเราได้พูดไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือความหมายนักเรียนสามารถกลับมาอ่านหรือว่ามาดูได้นะคะ ต่อไปความถี่นะคะ ความถี่ตัวแปรเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว F พิมพ์เล็กนะคะ ความถี่หมายถึงจำนวนคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดใดๆในหนึ่งหน่วยเวลา จะมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาที หรือว่ามีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นั่นเองนะคะ โดยที่เราสามารถจากความหมายมาเขียนเป็นสูตรก็จะได้ความถี่เท่ากับจำนวนรอบส่วนด้วยเวลาจำนวนรอบตัวนี้ก็คือมีหน่วยเป็นรอบถูกไหมคะ เวลาก็มีหน่วยเป็นวินาทีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีนะคะ ต่อไปคาบ คาบการเคลื่อนที่ตรงนี้นะคะ จะใช้ตัวแปรเป็นตัว T พิมพ์ใหญ่ คาบเป็นช่วงเวลาที่เคลื่อนคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งใดๆครบหนึ่งลูก โดยมีหน่วยเป็นวินาทีต่อรอบ หรือว่า มีใช้หน่วยเป็นวินาทีเฉยๆก็ได้นะคะ จากความหมายเขียนเป็นสูตรจะได้ว่าคาบเท่ากับเวลาส่วนด้วยจำนวนรอบ ถ้าเราสังเกต ระหว่างความหมายของความถี่และก็คาบเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันจะเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความถี่กับคาบก็จะเขียนได้ว่าความถี่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนคาบ ส่วนคาบก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยความถี่นั่นเองนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างความถี่กับคาบ ตัวอย่างโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่าถ้าคลื่นใช้เวลาในการเคลื่อนที่ สิบ วินาที จงหาความถี่เป็นเท่าไหร่อ่ะตัวแปรของความถี่คืออะไรนะคะ คือตัว f ถูกไหมคะ โดยที่ให้หาความถี่ว่าเป็นเท่าไหร่ และก็ให้รูปกราฟของคลื่นมา เราต้องจำให้ได้ก่อนว่าความถี่เนี่ยหาได้จากสูตรอะไรได้บ้าง ก็คือความถี่จากสูตรความถี่เท่ากับจำนวนรอบส่วนด้วยเวลาอ่ะทีนี้เราจะหาความถี่ได้เราต้องทราบจำนวนรอบและก็เวลาถูกไหมคะ ตอนนี้เราทราบอะไรแล้วบ้าง ก็คือค่าของเวลาเพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะ ว่าเคลื่อนที่ใน สิบ วินาที สิบ วินาที ทีนี้จำนวนรอบหาได้จากไหน ก็ดูจากกราฟนะคะจำนวนรอบก็คือจำนวนลูกคลื่นนั่นเองนะคะ กราฟเนี่ยมีด้วยการเคลื่อนที่ได้กี่ลูกคลื่น ถ้าดูจากกราฟนะคะ ดูอย่างง่ายๆเลย ซีกนี้รวมกับซีกด้านล่าง รวมแล้วได้เท่ากับหนึ่งลูกคลื่น หนึ่งลูกคลื่นก็เท่ากับหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ แล้วอีกซีกหนึ่งแสดงว่าคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ หนึ่งจุดห้า รอบหรือว่า หนึ่งจุดห้า ลูกคลื่นนั่นเองนะคะ หนึ่งลูกคลื่นครึ่งนั่นเอง ดังนั้นความถี่จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หารด้วยสิบ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า รอบต่อวินาทีค่ะคำตอบ อันนี้โจทย์ง่ายๆนะคะ หนึ่งข้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบที่ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ คลิปต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของคลื่น เดี๋ยวเราก็มาต่อกันนะคะมีไหม